รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้นะครับจริงๆแล้วโอ้โหมีดวงดีหลายลัคนามากเลย
ค่ะ
แต่อาจารย์ใส่ไว้แค่6จริงๆมี7 8 9เลยนะแต่ไม่เป็นไรเอา6 แล้วกัน
อยากจะให้หมดเลยนะ
อยากจะให้หมดนะ
อืมค่ะ
ลัคนาที่
อืม
1ลัคนาพิจิก
พิจิกนะคะ
สัปดาห์นี้
โอ้พิจิกนำหน้าเลย
ชาวพิจิกนี่โอ้โห happy ending มีสิ่งดีๆมากมายเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ดาวพระพุธนะ มาเป็นมหาอุดในเรือนลาภะโอ้โห
อืม
คำว่าลาภะเนี่ยก็หมายถึงโชคลาภลาภโอกาสนะมีความโดดเด่นอย่างเงี้ยมากทีเดียวฉะนั้นโอกาสคำว่าโอกาสดีๆเนี่ยก็จะมีทั้งโอกาสทางการงานมีทั้งโอกาสทางการเงิน
ค่ะ
มีทั้งโอกาสโชคลาภเสี่ยงโชคมีหมดเลยนะพิจิกก็โดดเด่นทีเดียวนะแล้วมีดาวพระเกต
อืม
ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินอีกโอ้โหอันนี้ร้อนแรงมากนะเพราะบอกแล้วไงดาวพระเกตจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
ค่ะ
นะเขาย้ายเข้าไปสู่เรือนการเงิน นะอันดับ2เมษ ชาวเมษเนี่ยนะครับก็โดดเด่น นะ โดดเด่นเช่นเดียวกัน นะ ทั้งการงานทั้งการเงินจะมีโอกาสท้าทายสิ่งดีๆโดยเฉพาะใครที่ ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรครูบาอาจารย์จะโดดเด่นมาก
อืม ค่ะ
นะเพราะว่ามีดาวพระเกตนะครับก็เข้าสู่เรือนสุภะด้วย
ในพระเกศพระเมธบางคนนะทำพิธีตั้งแต่วันที่21แล้วก็29 ที่ผ่านมา
นะ แน่ ปังเลยชีวิตเปลี่ยนชีวิตรุ่งเรือง
เออ สบายใจได้เลยว่าไม่รอดแน่เราดวงมาแน่นอน
ไม่รอดแน่เรา
เออโดนติดโผ
ติดโผใช่ไหม โดนฝั่งดีนะ
อย่าคิดว่าเอ๊ะฉันจะโดนไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ลัคนาที่3ครับ
อืม ค่ะ
ลัคนากัน อ้าวชาวลัคนากันนะเตรียมตัวเลยเพราะว่าดาวประจำตัวคือดาวพระพุธจะย้ายมาเป็น
กัน อืม
มหาอุดในเรือนตัวเองนะเป็นมหาอุดเลยนะเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาเป็นจุดที่ส่งกำลังมีดาวมีกำลังสูงสุดดาวมีแสงสว่างนะ ส่งกำลังไปให้ดาวพฤหัสด้วย
ค่ะ
ดาวพฤหัสนี่ก็เป็นเจ้าเรือนการงาน เป็นทั้งการงานเป็นหุ้นส่วนเป็นคู่ค้ามันก็จะเกิดการขับเคลื่อนดีไปทุกๆด้านเลยอันนี้นะ
อืม ค่ะ
เอาอันดับที่4นะอันดับที่4ชาวลัคนาตุล นะชาวตุลเนี่ยนะ โดดเด่นนะโดดเด่นมากๆเลย จะเหมือนยกภูเขาออกจากอกมีความสบายใจมีความสุขใจโล่งใจนะ
ค่ะ
ลัคนาที่5ลัคนาสิงห์ นะสิงห์ที่อาจารย์บอกแล้ว
สิ่งต้องติดเมื่อกี้อาจารย์พูดอยู่นะ
เพราะว่าอะไรเงินดีทุกอย่างดีหมด
อ๋อ
ถูกไหม
ให้สุดยอดคนดวงดีเลย
ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นเลยทั้งการเงินดีนะทุกเรื่องดีหมดเลย
อืมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะเนี่ย
ดีหมดทุกด้านเพราะนี่ดาวพระพุธจะเข้าเป็นมหาอุดในเรือนการเงินเป็นเกษตรในเรือนการเงินด้วย
อืม ค่ะ อืม
นะใครรอคอยโชคลาภอยู่ใครเป็นนายหน้าใครไปดีลงานอะไรอย่างนี้นะมีโอกาสได้รับเงินก้อนโต
ได้แน่นอน
อย่างนี้เลยนะชาวสิงห์
ท่านใดที่หลุดพ้นไม่รู้กี่ทีแล้วอะไม่ได้สักทีนะคะรอบนี้อาทิตย์นี้ได้แน่นอน
เนี่ยนะ รอบนี้ได้รอบนี้ได้นะ
ค่ะ
เอาต่อไป ชาวกุม ลัคนากุมนะครับชาวลัคนากุมเนี่ยก็ติดโผเป็นอันดับที่6นะซึ่งก็มีความโดดเด่นเช่นกันนะโดดเด่นบางคนอาจจะได้เดินทางบางคนอาจจะได้เปลี่ยนสถานที่นะไปเขาเรียกว่าไปปิกนิกไปเที่ยวไปอะไรมีความสุขสบายใจนะสุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นะครับเรื่องลัคนากับราศี
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ยแตกต่างกันมาก
มันมี เราต้องให้ความรู้
เอ
นะเพราะคนที่จะมาดูในช่อง
อ
YouTube อาจารย์กฤษณะหรือ TikTok อาจารย์กฤษณะเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
คืออาจารย์จะใช้เป็นลัคนา
ค่ะ
คำว่าลัคนาเนี่ยเราจะใช้วันที่เกิด เดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิด5อย่าง
อืม
มันจะส่งผลความแม่นยำถึง 90%
ค่ะ
นะแต่ถ้าดูราศีอย่างเดียว มันอาจจะส่งผล 10% 15% แค่นั้นเองนะราศีเขาดูเดือนอย่างเดียวเช่น15
ค่ะ
พฤษภา ถึง 16 มิถุนา
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกราศีพฤษภอย่างอาจารย์เนี่ยนะเกิด31 พฤษภา
อืม
ก็คิดว่าเป็นราศีพฤษภ
พฤษภ
แต่พอไปผูกลัคนา ปั๊บไอ้สิ่งที่ส่งผลเนี่ย มันไม่ใช่ราศีพฤษภเพราะอาจารย์เคยไปดูดวงเคยไปดูตาม
อืม
YouTube อย่างเงี้ยนะ
เพราะว่าเราก็ดูแบบเนี้ยแหละเนาะ
สมัยก่อนเลย10ปีแล้วเสียหายหนักเพราะว่า
อืมค่ะ
อาจารย์ท่านนั้นเขาก็โอ้หมอดูดังระดับประเทศสมัยที่อาจารย์ยังไม่ได้เป็นอย่างนี้ยังดูไม่ได้
อืม
เขาบอกว่าราศีพฤษภจะดีจะรวยนู่นนี่นั่น
อืม
อาจารย์ก็เลยทุ่มเท นะ
เป็นไงคะ
ทุ่มเงินซื้อบูธทำงาน ลงทุนไป 300,000
ลงทุนแล้วยังไงอาจารย์
เจ๊งครับ
เจ๊งเพราะเอ้ามันพฤษภเนี่ยอาจารย์
นั่นไง เพราะว่าราศีพฤษภมันส่งแค่ 10% แต่อาจารย์ดันทุ่มเทประดุดมันส่งผล 90% เจ๊งเลยค่ะเนี่ยแต่พอผูกลัคนาปุ๊บมันเป็นลัคนากัน
อ๋อเห็นไหมคะ อืมเราเข้าใจผิดกันเนาะ
ถึงได้รู้ว่าเอ้าเราดูผิด
จริงๆถ้าวันนั้นอาจารย์ผูกลัคนาเป็นกันก็ดูกันตั้งแต่ตอนแรก
ถ้าผูกก่อนก็คงไม่พลาด
เออเนี่ยแหละค่ะก็มีหลายท่านที่เข้าใจผิดคิดว่าราศีเราดูดวงแบบราศีถึงเราจะผูกลัคนาแล้วนะคะแต่ก็ไม่ใช่ดวงเรา100%นะเพราะว่ามันอีก10%คือการดูดวงส่วนตัวที่มันชิดกับอาจารย์แบบละเอียดนะคะอืม
เนี่ย คือดาวในชะตากำเนิด นะดาวในชะตากำเนิดคืออะไรคือวันที่เราจุติเกิดเวลาตกฟากเรานี่แหละ
ค่ะ ใช่
พอเราเกิดปั๊บดวงดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้ามันอยู่ตรงไหนก็จะ memory ลงไปในจักรราศี
อืม
ถ้าดาวจรณวันนี้ที่อาจารย์เช็คดวงเนี่ยไปตรงกับดาวในชะตากำเนิดมันก็จะตรงกันพอดี
ค่ะ อืม
แต่ถ้าไม่ตรงกันถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่อาจารย์พูดไปบอกว่าลัคนาสิงห์จะต้องได้เงินปรากฏเอ๊ะยังไม่เห็นได้อันนี้ต้องมาดูดวงส่วนตัวว่าดาวในชะตากำเนิดมันอยู่ตรงไหนกันแน่อะไรอย่างนี้นะ
อืม เราก็ต้องดูแลว อืม นะคะ
เอ้าต่อไป
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธ์อุดม
ติดต่อสอบถามได้ที่ LINE @opendao หรือโทรที่เบอร์ 086 336 6390
เดี๋ยวขอแจ้งเพิ่มเติมนะคะ วันที่ 13 ตุลาคมนี้นะคะ
งานวันที่ 13 ตุลาเป็นวันไหว้ครูครอบครูประจำปีนะครับของ
อันนี้ แจ้งทาง TikTok ด้วย
สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพลูกอุดรนะครับอาจารย์ก็จะมีจัดพิธีพราหมณ์ตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จัดพิธีพราหมณ์ช่วงประมาณ 8 โมง 8 โมงครึ่งประมาณนี้นะก็เป็นพิธีเชิญครูนะจะเชิญครูบาอาจารย์ครูฤาษีครูเทพครูมหาเทพ
อืม ค่ะ
นะเชิญครูเสร็จแล้วนะเราก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก็เรียกว่าเป็นการบูชาครู
อืม อืม
นะไหว้ครูบูชาครู
ค่ะ
นะพอเสร็จพิธีพราหมณ์ช่วงเช้าก็จะมีเจริญพระพุทธมนต์ก็จะเป็นพิธีพุทธนะเริ่มเจริญพระพุทธมนต์ก็ 10 โมงแล้วก็ถวายเพลงร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
นะพอพิธีพุทธเสร็จคราวนี้ก็จะเป็นพิธีครอบครู
ให้ทานข้าวก่อน
ทานข้าว
ถวายเพลงเสร็จพวกเราก็เขาเรียกว่าพระฉันเพลแล้วก็ทานได้เลยนะก็จะเป็นโรงทานนะคะทุกๆทุกๆเดือนเราจะมีอย่างนี้แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวใครที่จะมาร่วมงานไหว้ครูประจำปีนะครับก็ลงทะเบียนกันที่
เออ อืม
Line @OpenDown
ค่ะ
บอกด้วยว่าเราจะนำอาหารมาร่วมหรือเราจะมีเจ้าภาพลงทานหรืออะไรต่างๆนะมาร่วมกัน
อืม ถ้าบางคน
นะประจำปี
บางคน มาแต่ตัวก็ได้เออ
มายกพานด้วยก็ได้นะใครไม่มีพานครูที่นี่จะมีให้
อืม
นะบูชาเท่าไหร่399ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่หน่อย
ธูปเทียนแพเพราะมีหลายท่านบอกหาไม่ได้ไม่รู้จะหาที่ไหนซื้อไม่เป็น
ต้องอธิบายให้ฟังก่อน ปีเมื่อ2 ปีที่แล้วหรือว่าเริ่มต้นเนี่ย ถ้าคนที่จะยกพานครูนะคะ จะต้องเตรียม ธูปเทียนแพ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนเข้าไปที่ร้านสังฆภัณฑ์บอกว่าขอดูธูปเทียนแพหน่อย
ธูปเทียนแพ
มันจะเป็นธูปแล้วก็เทียน แล้วก็จะมีดอกไม้
ธูปเป็นแท่งๆใหญ่ๆ
ใช่ มันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลาง เราซื้อมาไซส์ไหนก็ได้นะคะ อันนี้จะอยู่กับเรา1 ปีเต็มนะคะ
1 ปีแล้วก็เปลี่ยนปีละครั้ง
ใช่นะคะ
นะดอกไม้สมมติถ้าเรากลับบ้านดอกไม้เหี่ยวก็ห้ามเปลี่ยน
อืม
1 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง1 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะอันนี้เป็นพิธีที่เรายกพานครูแล้วครูจะประสิทธิกำลังให้
ค่ะ
หรือ
ทีนี้
พิธีครอบครูที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
ค่ะ
ปีนี้จะมีเศียรครูก็คือ
ค่ะ
ครูฤาษี
ค่ะ
นะอาจารย์จะครอบครูให้เป็นการประสิทธิกำลังนะท่านลองไปเช็คข้อมูลโอ้ครอบพระพิราบแล้วจะเป็นยังไงครอบปู่นารอดจะเป็นยังไงนะ
อืม
มันจะเปลี่ยนแปลงนี่แค่อาจารย์เริ่มต้นสร้างเศียรนะ แค่เริ่มสร้างเศียรนี่นะ เงินไหลมาเทมาแบบมหาศจรรย์เลยโอ้งงมาก
เดี๋ยวอาจารย์หนูขอ
มหัศจรรย์
อธิบายก่อนนะคะว่า มีหลายท่านที่โทรเข้ามาหลังไมค์นะคะว่า
อืม
จะยกพานครู ยกพานไปแล้วปีที่แล้ว
อืม
หนูต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ
อืมจะเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนนี่แหละ
จริงๆต้องเปลี่ยนหมดเลยนะคะ
อืม
ทั้งชุดหรือว่าถ้าบอกว่าโหไม่มีงบอาจารย์
เออ
อ่ะก็เปลี่ยนเฉพาะดอกไม้
อืม
แล้วก็108 บาทใส่เข้าไปหน่อยเพื่ออะไรเพื่อตัวเราเองนะคะ
อืม ไปทำบุญอืม
เอา108 บาทของปีที่แล้วไปทำบุญนะคะ ไม่ต้องมาให้ที่นี่ก็ได้นะคะ
อืม
เอาไปทำบุญที่ไหนก็ได้ แล้วแต่เราอยากจะทำบุญเลยนะคะ ใส่ใหม่ไปเลยก็คือดอกไม้ แล้วก็108 บาทกับ
อืม
พานก็คือพานอันเดิมก็ได้เท่ากับว่าใช้ธูปเทียนแพอันเดิมนะคะ
อืม อืมถ้าเราบอกเราไม่มีตังค์ก็ใช้อันเดิมเลย
ใช้อันเดิมไปเลยเอาแล้วแต่ก็คือเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวอาจารย์บังคับอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือ
เออ เอามาชาร์จแบต
อะไรอย่างเงี้ย
เอามาชาร์จแบตชาร์จพลัง
ทำไมอาจารย์ต้องให้ทุกคนทำแนะนำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนทำได้จริง ๆนะคะ ไม่ใช่ว่าทำแล้วอาจารย์ได้
เออ
ใครทำอะไรก็เราได้กับตัวเองนะ
ไอ้ที่ทำมาเพราะว่าคือพี่ๆป้าๆแม่ๆหาซื้อไม่ได้ซื้อที่ไหนซื้อยังไงเราก็เลยตัดปัญหาบอกอ้าวมาบูชาที่นี่ซื้อมาให้
ก็มีหลายคนมาบอกว่า สถาบันจัดให้เลยได้ไหม พี่หน่อยก็เลยอย่างนี้นะคะ มีสำหรับคนที่ขี้เกียจหาเอง
เออ
อยากจะมาแต่ตัวมาถึงปุ๊บมาของฉันเอามาเลย
อืม
พ
อืมี่
หน่อยก็เลยจัดให้นะคะ1เตรียมพานให้2ธูปเทียนแพ
อืม
3 ดอกไม้4เงินในนั้นในพานเรียบร้อยนะคะ
ดอกไม้ ใส่ให้เลย
ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ติดต่อพี่อุ้มได้เลยว่า ขอชุดธูปเทียนแพวันไหว้ครู
แต่ถ้าเราอยากจะจัดอลังการของเรา
เอามาเอง
เพราะเราบูชาครูตลอดทั้งปีก็เอามาเองได้
ค่ะ ก็มีพี่หลายคนบอกว่าหนูพี่จัดให้เลยได้ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราจัดให้เพราะจริง ๆ แล้วอ่ะ คือทีมงานเราก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ว่า
อืม
จะเสียสละตรงนี้ให้แล้วกัน จะหาให้เอามาให้นะคะ
อืม
เตรียมไว้ให้สำหรับบางคนที่
อืม
ขี้เกียจถือมาเอง
อืม
มารับที่นี่ได้เลยนะคะ
อ่า
เพราะที่วันงานวันไหว้ครูเนี่ย นอกจากทีมงานเนี่ยจะเตรียมงานเสร็จแล้วยังต้องเตรียม
อืม
ดอกบัวให้กับทุกท่านด้วย เพราะทุกคนจะต้องนำดอกบัว1ดอกไปวางที่ปู่เพื่อที่บูชาสักการะปู่นะคะ
อืม อืม
นอกจากพระครูแล้วงานของเรามีตั้งแต่เช้าเย็นเย็น
อืม อืม
ถ้าใครจะแบบมาครอบครูเลยก็ช่วงบ่าย
อืม
แต่ถ้าอยากได้ครบบุญสมบูรณ์เลยนะ
อืม
ตั้งแต่งานพราหมณ์ 8:30
อืม อืม
นะคะ พอพราหมณ์เสร็จมาต่อด้วยพิธีพุทธมนต์อีก
อืม
ก็คือเป็นพระนะคะ
อืมพิธีพระพิธีพุทธ
สุดท้ายช่วงบ่ายมาต่อครอบครูอีกนะคะ
ครอบครู ก็คือแล้วช่วงที่ใครอยากจะให้แบบปังๆนะท่านเตรียมบุหรี่หมากพลู
มาไหว้ปู่ใช่ไหม
มาไหว้ปู่นะปู่ฤาษีนะท่านเตรียมบุหรี่หมากพลูน้ำชาก็ได้ของตัวเองนะเตรียมมาละกันเพราะว่าคือครูฤาษีเนี่ยก็เป็นด้านฤทธิ์อยู่แล้ว
แต่จริงๆสถาบันเตรียมให้นะคะเป็นชุดรวมที่เราเตรียมให้อยู่แล้วนะ
อ่า อืม ชุดรวมมีอยู่แล้วไงแต่มีเชื่อสิมีคนอยากจะ
เอาบางคนอยากจะ
ท่าน
ถวายเองนะ
คือเหมือนกับว่าเราศรัทธาเนี่ยครูฤาษีของเราอะไรเงี้ยนะท่านก็เตรียมมานะมาไหว้ครู
อ่ะเดี๋ยวพี่หน่อยพูดคร่าวๆนะ 16เสียนนะคะทั้งหมดนะคะ
อืม ตอนนี้เราอาจารย์จัดสร้าง16เศียรครู
ใช่
นะแล้วก็จะครอบครูให้เนี่ยจะมีครูโหราศาสตร์นะครูโหราศาสตร์ ครูยันต์ครูมนต์คาถาครูสมาธิครูกรรมฐานมี5เศียรแต่ที่จะครอบเนี่ยจะครอบ3เศียร
3เสียนเท่านั้นนะไม่มีครอบเพิ่ม
3 เศียร มีเศียรพญาพิเภกโหราธิบดีสำหรับนักเรียนโหราศาสตร์
อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ เพราะว่าเรามาทางโหราศาสตร์นะคะ
นะ ปูนารอดนะปูพรหมนารอดนี่ก็จะเป็นเรื่องของสรรพวิชาทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นครูยันครูมนต์คาถาอะไรต่างๆสมาธิอะไรต่างๆนะแล้วอีกเศียรหนึ่งก็คือเป็นเศียรพระพิราบ
ค่ะ ค่ะ พระพิราบนี่คือถ้า
อันนี้จะประสิทธิโอ้โหความมงคลทั้งหลาย
พระพิราบก็คืออวตารของพระศิวะนะคะพระศิวะก็จะเป็นเทพฮินดูแต่อวตารมาเป็นพระพิราบลองไปดูประวัตินะคะ
อืม อืม มหาเทพ เดี๋ยวบางคนบอกอ้าวอาจารย์จะเป็นสายเทพเลยเหรอคือทำความเข้าใจให้ถูกต้องด้วยอันนี้คือวันไหว้ครู
อันนี้คือวันไหว้ครูนะคะ ค่ะ
ครูของอาจารย์ก็มีครูฤาษีนะมีครูพราหมณ์
ใช่
พวกเราเองเนี่ยก็เกิดมาหลายภพหลายชาตินะเช่นยกตัวอย่างนะชาติปัจจุบันอ่ะเราเรียนตั้งแต่อนุบาลก็มีครูอนุบาลเรียนมัธยมก็มีครูมัธยมต้นครูมัธยมปลายนะครูมหาลัยแล้วยังมีครูประจำวิชาอีกนะ
ค่ะ ถ้าเปรียบ
มันเยอะแยะไปหมด
ง่ายๆนะอาจารย์สถาบันเหมือนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อืมอืม
หลวงปู่เทพโลกดรคือผอ
เออนั่นแหละ
ถ้าเปรียบเทียบนะ
อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ประจำวิชาอย่างเงี้ย
อาจารย์ เรามาเรียนเนี่ยเราเรียนหลายวิชามากเลยนะคะ
ก็สอน
ถามหน่อยถ้าเกิดเราอ่ะมีปัญหาเราจะคุยกับผอเลยไหม เออเราเรียนคณิตไม่น่าเลยไปคุยกับผอไหมต้องคุยกับประจำชั้นก่อนนะคะเสร็จแล้วท่านถึงจะไปคุยกับเบื้องบน
คุยกับครูประจำชั้นก่อน พิธีไหว้ครู
ถูกต้องนะ
แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเตรียมด้วยใครของขึ้นมันจะมีวิธีปรับแต่งอะไรกันนะเพราะพลังงานมันจะสูงเพราะว่าเศียรครูที่อาจารย์จัดสร้างเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ครูบาอาจารย์ก็ นำพานะนิมิตต่างๆให้ทำนู่นนี่นั่น
อืม
มีช่างนะช่างที่ปั้นเนี่ยนะช่างปั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนที่อาจารย์กลับจากเชียงใหม่เนี่ยต้องแวะที่ลพบุรีเพื่อไปรับเศียรครู
อืม ค่ะ
ปั้นเศียรกันเลยนะที่ปั้นแล้วช่างเนี่ยก็ต้อง <coughs> เป็นคนที่
อันนี้คือ
มีภารกิจในการสร้างอย่างเดียว
เราสั่งทำใหม่หมดเลยนะคะทำสั่งใหม่โดยเฉพาะแล้วก็
สั่งปั้นอ่ะ
เลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
หรือยังปู่ตาไฟเนี่ยอย่างวันนี้เพิ่งคุยแบบ
นี่ พี่หน่อยเลือกเอง
ตัวเซิร์ดฤาษีก็ต้องเป็นลักษณะเฉพาะ
อืม
ดวงตาก็ต้องเป็นยังไงสามารถแก้ไขได้หมดเลยเพราะว่าเราสั่งปั้น
ค่ะ มาเอายกตัวอย่าง
เราสั่งปั้น
เศียรทั้งหมด16เศียรนะคะก็อาจารย์บอกก็มีลูกศิษย์ที่ ศรัทธาว่ามีวันไหว้ครูก็เลยบอกอาจารย์ว่าอาจารย์คะหนูว่าอยากมีส่วนร่วมคือหนูว่าศรัทธาในของหลวงปู่มากหรือว่าปู่ฤาษีมากหนูอยากจะมีสิ่งนี้ไว้ที่สถาบัน
ก็เป็นเจ้าภาพสร้างเศียรครู มีส่วนร่วมอะไรเงี้ยนะ
อาจารย์ก็บอกจริงๆแล้วอ่ะ เราเป็นคนสร้างเองทั้งหมดแหละแต่ว่า บุญร่วมคือแกจะร่วมเท่าไหร่ก็ได้
คือแบ่งบุญไงแบ่งบุญให้ลูกศิษย์
ค่ะ
ลูกศิษย์อยากมีส่วนร่วมก็เอาเลยก็เลยมีเจ้าภาพสร้างเศียรครู
อืม ทุกคนก็เลยขอจองนะคะเขาเรียกว่าจองดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ให้เอากลับบ้านนะเอาไว้ที่สถาบันให้กับลูกศิษย์ทุกคนได้กราบไหว้บูชานะคะ
คือ อยู่ที่สถาบัน มัน ยิ่งดีนะเวลาคนมาอธิษฐานจิตก็ส่งกำลังถึงใครที่ได้ร่วมบุญคือใครที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพท่านร่วมบุญได้หมดนะเพราะว่า
อืม ใช่ ค่ะ
คืองานประจำปีเนี่ยเป็นงานไหว้ครูเนี่ยเราก็ทำในทุกๆส่วนนะท่านร่วมบุญร้อยเดียว
อืม
แบ่งบุญทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบุญสร้างเศียรครูสร้างแท่นวางเศียรครูบุญโลงทาน
ค่ะ
บุญทุกบุญอ่ะบุญดอกไม้บายสีก็คือท่านก็ร่วมบุญได้
อืม ก็เมื่อวานอาจารย์ก็เลยติดต่อสำหรับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดดีกว่าที่แบบตั้งแต่รุ่นแรกเลยลูกศิษย์ที่แบบอ่ะให้รุ่นแรกก่อนเผื่อแล้วค่อยประกาศนะคะก็ยังไม่ได้ประกาศเลยนะคะเมื่อวานก็เต็มแล้วนะคะยังไม่ได้ประกาศหลายคนเลยที่บางคนก็มีงอนอาจารย์เหมือนอาจารย์ทำไมไม่แจ้งหนูทำไมไม่แจ้งหนูขอสองเสียนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันแจ้ง เพราะมีแค่16เศียรไง
16ตอนนี้อาจารย์ทำ16เสียนก็เต็มตั้งแต่เมื่อวานนะคะที่ขอเป็นเจ้าภาพสมมุติว่าพี่หน่อยเนี่ยเลือกปู่ฤาษีตาไฟ เพราะว่าพี่หน่อยมาทางสายนี้โดยตรงก็คือเรียนจากปู่ฤาษีตาไฟนอกจากหลวงปู่เทพอุดรเป็นองค์พระใหญ่แล้วนะคะเป็นครูใหญ่แล้วนะคะก็จะมีครูประจำวิชาคือปู่ฤาษีตาไฟพี่หน่อยก็เลือกนะคะให้ช่างเนี่ยเขาออกแบบตามในสิ่งที่เราอยากได้เลยเพราะว่าครั้งนี้เขาจะออกแบบให้เลยแล้วก็อาจารย์เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมด
ในการสร้างเศียรครู
นี่ทั้งหมดเลย ใช่
นะ
นะคะ ปกติปู่ฤาษีตาไฟเราจะเห็นตาเป็นขวางใช่ไหม
อืม
แต่รอบนี้พี่หน่อยขอเป็นแบบแนวตรง เพราะว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้คือเป็นแบบแนวตรงนะคะ เอามาให้ทุกท่านนะคะคือไว้สำหรับคนที่ชอบปู่ฤาษีตาไฟมาขอพรจากท่าน
อืม อืม
ใครอยากจะเรียนเรื่องฤทธิ์เดชใครอยากจะมีสัมผัสมี sixth sense หรือว่าใครอยากที่แบบ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็คือต้องขอกับหลวงปู่ฤาษีตาไฟนะคะ ก็คือจะแยกไป
จะได้ญาณอย่างรู้เขาเรียกว่าญาณอย่างรู้
เออ อืม
ญาณตาที่สามอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ